นี้ เป็นเคสพิเศษนะครับที่เราไป เยี่ยม โยม นอกสถานที่คือนอกเขตพูดง่ายๆวันนี้ไปเยี่ยมถึงโรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับ โยมอายุ 93 ปีละ เป็นโยมที่ ทำบุญ สวดมนต์ มาตลอดนะครับ เป็นคนดีมากๆแต่พอดี ก็คงจะ พออายุมากแล้วมันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาต้องมีโรคภัยไข้เจ็บ ทีนี้ ลูกหลานเขาก็ต้องการให้ไป รับ สังฆทานนะไปทำบุญเพื่อที่จะ มีวิธียังไงที่ จะทำให้ ลูกหลานเนี่ยทำให้สบายใจได้ เราก็ไป ครับก็เลยคราวนี้ ก็เลยนิมนต์ หลวงพี่ที่ท่านมีความชำนาญทางด้าน หยูกยาทางด้านความชำนาญอะไรพวกนี้ก็ เลยเอาไปด้วย เพราะท่าน จะมีความชำนาญเรื่องคนป่วยที่ว่าอย่างนี้โดยเฉพาะมีอะไรที่พิเศษที่ต่างจากไปที่บางทีเราคิดไม่ถึง นะครับก็เลยวันนี้มี เคสพิเศษ นะเอามา
ไม่คือมันอย่างนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเราไปเยี่ยม เขาเรียกว่าคนวิกฤตอะ ที่นอนป่วยที่โรงพยาบาลแล้ว ดูแล้วเหมือนกับโอกาสที่จะ รอด มีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานอะไรเงี้ย ลูกๆเนี่ยควรจะจัดการยังไงควรจะทำยังไงปฏิบัติยังไงกับ พ่อแม่หรือกับญาติให้มันได้ประโยชน์ ในช่วงบั้นปลายชีวิต ของแต่ละคนน่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะว่า ความเชื่อแต่ละคนมันต้องบอกก่อนว่ามันไม่เสมอกัน
อ่า
ความเชื่อไม่เสมอกันแต่ว่าเอาเป็นว่า เราจะทำในลักษณะที่เรามีความเชื่อในแนวทางของ พระพุทธศาสนาเป็นหลัก
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความเชื่อแต่ละคนเพราะฉะนั้นอย่าง เอาเป็นว่ายกตัวอย่างง่ายๆก็คืออย่างเคสอันเนี้ย พอเราไปเห็นแล้วเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่า ดูจากระดับความดันดูจากการเต้นของหัวใจแล้วก็ดูอ่อนเต็มที และด้วยอายุเยอะแล้วด้วยอายุเยอะ
อ่า
93 แล้วถ้า ในทาง คนจีนเนี่ยจริงๆแล้ว 93 เนี่ยก็ถือว่า ถ้าเสียชีวิตก็คือเป็นเซียน ได้เป็นเซียน แล้วก็ถ้า 90 ขึ้นไปเนี่ยถือว่า ถ้าจะเสียชีวิตก็คือเสียชีวิตตาม ครบอายุไขไม่ได้เป็นลักษณะกรรมตัดรอนหรือว่าป่วย นะหรือว่าป่วย ทีนี้สิ่งที่ลูกๆควรจะทำอย่างยิ่งก็คือว่า ควรจะสอบถามจากพ่อแม่หรือคนป่วยก่อนว่า ถ้าถึงเวลาหนึ่งที่มันวิกฤตเนี่ย พ่อแม่ต้องการให้ปฏิบัติอย่างไร
อ่า
จะให้ช่วยเต็มที่หรือว่า อยากจะให้ทำอย่างไรให้ถามกันก่อนความเห็นชอบก่อนว่า เจ้าตัวคนป่วยต้องการอย่างไรเพราะว่าบางทีเห็นหลายเคสเนี่ย บางครั้งเนี่ยลูกเนี่ยอยากให้พ่อแม่อยู่ ก็สั่งหมอทำทุกอย่างเช่นเอาเข็มมาแทงเอาเครื่องมาปั๊มใส่จมูกใส่ปากแต่ว่า คนที่ไม่โดนกระทำไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บปวด มันทรมานมันทำให้คนบางครั้ง
อ่า
คนที่ใกล้จะสิ้นลมหายใจกลับกลายว่าจิตไม่สงบ
อ่า
แทนที่ว่าจะสงบอยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่กับสิ่งที่เป็นบุญกุศลที่ได้สร้างมาจะได้ไปสู่สุคติภพก็ต้องมานั่ง พะวง เรื่องกายของตัวเองเพราะตราบใดที่จิตไม่หลุดออกจากกายเนี่ย จิตมันก็ยังคงรับเวทนาที่เกิดจากกายอยู่ดี
อ่า
เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่าจิตสุดท้ายก็คิดแต่เรื่องความเจ็บปวดที่ลูกสร้างให้แต่ลูกไม่ได้คิดเพราะว่าลูกคิดอย่างเดียวว่าจะทำยังไงให้บิดามารดา อยู่รอดต่อไปแต่ในทางเดียวกันเนี่ยมันก็เหมือนกับลูกเองก็ทำเพื่อชดเชยความรู้สึกตัวเองมากกว่า
อ่า
ที่ทำให้เกิดความรู้สึกฉันนี่ได้ช่วยพ่อแม่เต็มที่แล้วอะไรเงี้ยแต่ลูกลืมถามไปว่า บางครั้งเนี่ยพ่อแม่ด้วยอายุเยอะแล้วเนี่ยบางทีท่านก็ไม่อยากให้ทำหรอก เพราะว่าเหมือนเราอะถ้าคนเอาเข็มมาแทงเนี่ยเจ็บไหม เอาสายมาใส่ปากใส่จมูกรู้สึกเจ็บมากแต่บางทีมันพูดไม่ได้อะ
อ่า
แต่ว่าลูกอาจจะรู้สึกพอใจแต่ลูกลืมไปว่าคนที่ถูกกระทำอะเจ็บแต่ตัวลูกไม่เจ็บ
อ่า
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ควรจะถามก่อน ถามบิดามารดาว่า โยมพ่อต้องการอย่างไร จะต้องการให้ปล่อยสบายๆหรือว่าต้องการให้ช่วยอย่างเต็มที่ถามซะหน่อย แต่เดี๋ยวนี้ ถ้าบิดามารดาบางคนก็มีสติเขาจะสั่งเลยว่าเมื่อถึงเวลาวิกฤตเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรนะลูกปล่อยให้แม่ให้พ่อไปอย่างสบายๆเราก็ไม่ควรทำเหมือนพ่อผมอะ
อ่า
พ่อผมก็ไม่ทำอะไรเพราะพ่อสั่งไว้เลยว่าห้ามทำอะไรผมก็จะไม่มีการให้เอาสาย
ห้ามทำอะไรหมายถึง
หมายความว่าห้ามเอาสายมาสอดจมูกเอาสายมาสอดปากเอาเข็มมาแทงเอายาอัดมาปั๊มหัวใจอะไรเนี่ยไม่ให้ทำให้ปล่อยตามสภาพให้ได้อย่างเงี้ยคือยาลดอาการ
อ่า อืม
เหมือนกับว่าลดอาการ ความทรมานจากสังขาร
อ่า
นั่นคือสิ่งที่เราพอที่จะช่วยได้ในวาระสุดท้ายอีกอย่างนึงเนี่ยถ้าหากเป็นคนที่สนใจในพุทธศาสนาเนี่ยก็ควรจะมีวิทยุเครื่องเล็กๆที่มันเปิดบทสวดมนต์หรืออะไรก็ได้ที่เป็นธรรมะที่เป็นลำโพงเบาๆไม่ได้ไปรบกวนคนอื่นเปิดไว้ข้างหู
อ๋อ
ให้คนป่วยพอได้ดึงสติจากเสียงสวดมนต์ให้อยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จะได้
ครับ
มีจิตสุดท้ายที่อยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จะได้ไปสู่สุคติภพ
อ๋อ
แล้วถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะอย่างเนี้ยอย่างที่บอยไปวันเนี้ยก็คือ นิมนต์พระมาแล้วก็ให้ โยมแม่เนี่ยหรือว่าโยมพ่อเนี่ยจบถวายพระไตร ถ้าไม่รู้สติก็ไม่เป็นไรก็ให้ลูกๆเนี่ยทำแทนแต่ทุกครั้งที่จะทำอะไรก็ให้ไปบอกข้างหูว่าเราจะทำอะไร
อ่า
ให้ตั้งจิตอนุโมทนาบุญนะ แล้วก็เราก็เป็นตัวแทนในการทำก่อนทำก็สมาทานรับศีลกล่าวคำถวายเมื่อพระแล้วก็ยถาสัพพีก็เป็นอันเสร็จพิธี
อืม
แล้วทุกครั้งเนี่ยพอเกิดเหตุอย่างเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆแล้วเนี่ย พวกลูกๆเนี่ยไม่ควรจะร้องไห้ จริงอยู่ว่าทุกคนเสียใจ
อ่า
ทุกคนไม่มีใครไม่เสียใจหรอกแต่ขอให้คิดนิดถึงว่า ในทางพุทธศาสนาถือว่า จิตสุดท้ายก่อนดับเนี่ยสำคัญที่สุด
อืม
ถ้าหากจิตสุดท้ายคนป่วยคิดเป็นห่วงลูกหรือคิดในสิ่งที่ไม่เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยบางทีก็จะกลายว่าไปติดอยู่กับลูกกับหลานต้องเป็นวิญญาณเฝ้าลูกหลานอยู่ไม่ได้ไปเสวยผลบุญเพราะว่าจิตสุดท้าย เกิดไปพะวงทรัพย์สมบัติไปพะวงบ้านไปพะวงหลานพะวงลูกก็ไม่ไปไหนกันพอดีออกจากร่างก็กลายเป็นว่าเป็นดวงวิญญาณ
อ่า
ไปคอยดูแลลูกหลานต่อก็เลยกลายว่าไม่ไปเสวยผลแห่งความสุขไปสู่ภพสวรรค์ได้เหมือนกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นสำคัญตรงนี้สำคัญมากทางพุทธศาสนาถือสำคัญมากเพราะความตายเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่าตายไป มันตายแค่ร่างกายอ่ะจิตไม่ได้ตาย
เออตรงนี้
มันแค่ จิตออกจากกายเฉยๆเท่านั้นเอง
จึงบอกว่าหมอบอกว่าตายแล้วตายแล้วเนี่ย
นั่นคือทางโลก
จะ ทางโลกใช่ไหมแต่ทางธรรมนี่หมายว่าเห็นมหายานเหมือนกันเห็นมหายานเขาก็บอกว่าเออยังอยู่24ชั่วโมงนะ
ทางโลก จิตยังอยู่ จิตยังอยู่ จิตยังอยู่จิตยังไม่ไปไหน
ขณะนี้
แล้วถึงแม้ว่าร่างกายตอบสนองอะไรไม่ได้แต่จิตรับรู้ทุกอย่าง
อืม
ถ้าตราบใดลมหายใจยังไม่หมดลงแต่หมายความว่าไม่ได้อยู่ในเครื่องช่วยหายใจนะต้องอยู่ในลักษณะที่ว่าไม่มีเครื่องช่วยหายใจ
อ่า อ่า
น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าถ้าตราบใดถ้าไม่มีเครื่องช่วยหายใจแล้วลมเขายังไม่หมดนั่นแสดงว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะไปจากสังขารร่างนี้
อ่า
แต่ถ้าอยู่ในเครื่องช่วยหายใจเนี่ยบางทีนี่ตอบยากเพราะบางครั้งเนี่ยหมอจะใช้เครื่องช่วยหายใจกับยาเป็นตัวกระตุ้นให้หัวใจเนี่ยทำงานอยู่แต่ว่าจิตบางทีอาจจะไปจากร่างอาจจะหลุดจากร่างแล้วแต่ก็ได้แต่มองดูร่างธรรมดาเท่านั้นเอง แต่ตรงนี้มันสำคัญมากคือถ้าไม่ได้ไม่ถ้าลูกเนี่ยบางครั้งเนี่ยชอบมักจะคิดตามอำเภอใจมากกว่า
อ่านึกเอาเอง
นึกเอาเองมากกว่าจะต้องช่วยให้เต็มที่ต้องเอาหมอเอายามาใส่เอาเครื่องมาปั๊มเอาเข็มมาแทงแต่ลูกลืมไปว่า คนที่ถูกกระทำน่ะคือคนที่ได้รับความเจ็บปวดเหมือนเราอ่ะพอเราถูกเข็มแทงเราเจ็บไหม
อ๋อ เออ
เหมือนเราพอเราไปหาหมอแล้วเกิดหมอเอาสายเสยมาสอดจมูกสอดปากดูดนู่นเรารู้สึกยังไงอ่ะ
อ่า
คนที่ถูกกระทำไม่แตกต่าง
บางทีเขาอาจจะลืมไปเขามองดูว่าเขามีตังค์
คือความรัก
เขานึกว่า
ไม่ความรักไง
เขาเนื้อเขามีตังค์
ความรักที่มีต่อบิดามารดาเนี่ยเราเข้าใจว่าเพราะนั้นถึงกับว่าการที่เราถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราควรจะถามก่อน
เออ
ถามท่านสักนิดหนึ่งว่า ท่านต้องการให้เรากระทำอย่างไรในวาระใกล้วิกฤตขึ้นมาท่านอยากจะให้เราปล่อยหรือว่าขอร้องให้เราช่วยอย่างเต็มที่ถ้าท่านบอกขอร้องให้ช่วยอย่างเต็มที่เราก็ทำแต่ถ้าท่านบอกว่าปล่อยให้แม่ไปสบายๆเถอะลูกเอ้ยเราก็อย่าไปฝืนคำสั่ง เราอย่าไปตามใจตัวเราเองเพื่อที่ว่าสนองความรู้สึกตัวเองว่าฉันนี่ได้ช่วยอย่างเต็มที่แล้วแต่บางทีพอช่วยแล้วมันก็ไม่ผ่านพอมันไม่ผ่าน จิตก็กลายว่า ต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดครั้งสุดท้ายจากการกระทำที่เอาเครื่องมาช็อตหัวใจเอาเข็มมาแทงเอาสายมาสอดอย่างเงี้ย
เออ
จิตก็ไม่สงบ
อืมใช่
เพราะในทางพุทธศาสนานี่ถือว่าวาระสุดท้ายจิตก่อนดับเนี่ยสำคัญที่สุด มันอยู่ที่ลูกอะว่าลูกจะคิดกันยังไงแล้วลูกต้องตกลงกันให้ได้ไม่ใช่มาเถียงกันต่อหน้าแม่ว่าคนหนึงจะเอาอย่างหนึ่งคนหนึงจะเอาอย่างหนึ่งลูกต้องตกลงนอกห้องให้เรียบร้อยก่อนว่าเนี่ยเราตกลงกันอย่างนี้นะเราจะยอมทำตามคำสั่งแม่นะห้ามใครขัดห้ามใครดื้อนะนั้นแล้วตรงนั้นเนี่ยแล้วเราเงียบๆปล่อยให้ท่านอยู่กับความเงียบๆแล้วให้ท่านอยู่กับบทสวดมนต์เนี่ยจิตท่านสงบมากกว่าแล้วพอท่านเกิดหมดลมในขณะนั้นน่ะ แน่นอนที่สุดไปสู่สุคติภพโลกสวรรค์แน่นอน ไม่ตกระกรรมลำบากแน่นอนถ้าหากในชีวิตท่านเป็นคนบำเพ็ญบารมีมานะถึงแม้ไม่บำเพ็ญบารมีมาเนี่ยถ้าลูกๆทำวาระสุดท้ายให้ได้อย่างนี้ทุกคนเนี่ยจิตสุดท้ายก็ไปดีแน่นอน
เห็นเขาบอกว่าคนที่ตายเสียชีวิตใหม่ๆเนี่ย ถ้า
ก็โบราณบอกแล้วว่าภายใน7 วันบางทียังไม่รู้ตัวเองออกจากร่างไง
บางทีเขาบอกว่าบางที หน้าดำหน้าอะไรมันดูไม่ได้แต่บางคนนี่หน้าผ่องใส
มันก็เป็นไปได้ไงเพราะจิตเขาดีไง
อ่า
จิตเขาดีแต่ว่า เราเนี่ยเรามองแต่ภายนอกข้างนอกเนี่ยเรานึกว่าแม่เนี่ยไม่รับรู้อะไรแล้วไม่รู้เรื่องแต่จริงๆไม่ใช่
อ่า
จิตกับกายคนละส่วน
อืม
เพราะฉะนั้นทางพุทธศาสนาทำไมถึงต้องฝึกภาวนาเพื่อแยกจิตแยกกายเพื่อจะได้รู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราธาตุนี้ไม่ใช่ของเราถ้ากายนี้ของเราเราต้องสั่งได้ห้ามได้ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายแต่ที่สุดแล้วกายนี้ก็ไม่ใช่ของเราก็ต้องทิ้งต้องจากอยู่ดีเพราะฉะนั้น เวลาเราภาวนาเหมือนกันบางคนภาวนาดูลมหายใจจริงแต่ไม่เคยภาวนาที่จะทิ้งกายหรือไม่เคยภาวนาว่ากายนี้ไม่ใช่เรากายนี้ไม่ใช่ของเราให้ใช้ปัญญาในส่วนจากการปฏิบัติมาพิจารณาแต่ส่วนใหญ่พอภาวนาแล้วก็ยังคงติดกายเมื่อยังคงติดกายมันก็ ยังไม่สามารถที่ทิ้งสักกายทิฏฐิตัวตนตัวเองได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลักง่ายๆก็คือเวลาไปดูเยี่ยมคนป่วยเราดูแล้วสภาพท่านเนี่ยถ้าท่านยังมีสติอยู่เนี่ยยิ่งดีใหญ่เลยให้ท่านสมาทานรับศีล นะ
อ่า
สมาทานรับศีลแล้วลูกก็เตรียมของที่จะถวายพระอย่างน้อยให้ท่านเห็นพระ แล้วเวลา ลูกๆอยู่กับแม่เนี่ยก็พยายามพูดข้างๆหูแม่พุทโธนะแม่พุทโธนะแม่พุทโธนะแม่ไม่ต้องห่วงนะแม่พุทโธนะเป็นการดึงจิตเพราะในขณะที่ก่อนที่ทุกคนจะตายเนี่ยบางคนกลัวตายเนี่ยเพราะว่ากลัวว่า ตายแล้วหลานจะเป็นยังไงลูกจะอยู่กันยังไงบ้านใครจะดูแลแล้วนู่นนี่มันกลายว่าเขาก็เลยติดห่วง พอติดห่วงปุ๊บจิตสุดท้ายพอไปปฏิพัทธ์ติดห่วงก็ไปอยู่ตรงนั้น ในประวัติก็มี คิดถึงสมบัติห่วงสมบัติก็ไปปฏิพัทธ์เป็นลูกหมาอยู่ในบ้านกลายเป็นหมาเฝ้าสมบัติอยู่ในบ้านเพราะจิตห่วงสมบัติหลายๆอย่างมันมีเคสตัวอย่างเยอะไม่ว่าไม่ทั้งในประวัติแม้กระทั่งปัจจุบันนี้ก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะ แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็น สิ่งที่ไม่สามารถ ให้ตาเนื้อมนุษย์เนี่ยมองเห็นได้เป็นเหมือนวิทยาศาสตร์มันเป็นสิ่งเป็นศาสตร์ของทางพุทธศาสนามากกว่า นะเพราะนั้น ก็ลองพิจารณาดูเอาอาจารย์เพราะว่ามันเป็น
อันนี้ในแง่ของ ทีนี้ในแง่ของคนป่วยกับญาติคนป่วยนี่เขาได้อะไรบ้างทีนี้มา ในแง่ของเราบ้างคนที่ไปเยี่ยมเราได้อะไร
โอ้เรานี่เราได้ปงอสุภะอยู่แล้ว
อ่า
เราก็เห็นแล้วว่าโอ้นี่ก็คืออาจารย์คนหนึ่งที่เห็นแล้วว่าวันหนึ่งเราก็ต้องนอนแบบนี้
อ่า อ่า
วันหนึ่งเราก็ต้องสิ้นสังขารนี้
อ่า
วันหนึ่งเราก็ต้องตายจากสังขารนี้แล้วเรา ถึงเวลานั้นเนี่ยเราจะทำใจอย่างไรเพราะบางครั้งการฝึกทำใจเนี่ยมันต้องฝึกแบบให้เด็ดเดี่ยวให้ได้อย่าไปหวังว่าจะต้องคอยคนใครมาคอยช่วยเหลือเพราะว่าถ้าเราโมเดคอยช่วยเหลือคอคนคอยช่วยเหลือเนี่ยเราจะไม่เป็นสุขอ่ะ
อ่า
เพราะว่าจิตสุดท้ายเราก็หวังว่าคนนู้นคนนี้จะมาคอยดูแลคนนั้นคนนี้จะมาคอยดูแลสุดท้ายเราก็มีแต่ส่งจิตออกนอกไม่ได้ส่งจิตเข้ามาอยู่ภายในตัวเองไม่ได้มาพิจารณาความเป็นจริงของสังขารไม่ได้กลับมาพิจารณาความเป็นจริงของชีวิตว่าทุกคนมีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นที่สุดอยู่แล้วไม่มีใครที่ไม่ตายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ มันก็เป็นครูเหมือนก็เป็นครู เราคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับก็ที่หมอเขา ไปผ่าศพ
ก็ที่หมอเวลาเรียนเขาก็เรียนผ่าจากศพเนี่ยก็เป็นครูเหมือนกันเป็นอาจารย์ใหญ่เหมือนกัน
อ่า ครับก็จิตพอจิตเป็นสมาธิแล้วก็ไอ้สิ่งที่เห็นนี่แหละนี่คือเห็นของจริง นะฮะ
แล้วเวลาลูกอยู่ต่อหน้าแม่เนี่ยอย่าร้องไห้
อย่าร้องไห้นี่คือข้อห้ามข้อห้าม
อย่ามาร้องไห้ต่อหน้าแม่อย่ามาเถียงกันต่อหน้าแม่อะไรเงี้ยอย่ามาเถียงกันอย่ามาร้องไห้จะคุยให้ไปคุยนอกห้องอย่าให้ท่านได้ยินตกลงให้เรียบร้อย
ข้อห้าม มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ห้ามร้องไห้ห้ามมาเถียง อ่า อ่า
และที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะ ถ้าพ่อแม่กำลังวิกฤตแล้วดูแล้วว่าหน้าวิกฤต ถ้าเป็นไปได้ให้รีบทำขอขมากรรม
อ่า
ให้ลูกๆและหลานเนี่ยทำพิธีขอขมากรรมเช่นด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสิ่งใดที่ลูกได้เคยล่วงเกินแม่ไปจะรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี ต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีลูกขอกราบเท้า ขออโหสิกรรมต่อคุณพ่อคุณแม่ด้วยขอให้คุณพ่อคุณแม่อโหสิกรรมให้กับลูกด้วยจะได้ไม่เป็นวิบากเป็นกรรมต่อลูกอีกต่อไป
อ่าอันนี้ดีอันนี้ดี
นะ ต้องทันทีเลยเพราะว่าผมเนี่ยตอนอยู่วาระสุดท้ายของโยมแม่กับโยมพ่อผมอยู่เห็นลมหายใจทั้งคู่ผมให้พี่สาวทำก่อนเลยผมเห็นปุ๊บทันทีปุ๊บคือพอดีพยาบาลอยู่ด้วยเขาบอกเฮ้ย วิกฤตแล้ววิกฤตผมก็เรียกพี่มาเร็ว แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานกราบเท้าพ่อแม่แล้วก็ตั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมแล้วกราบเท้าขอขมากรรมเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย สิ่งใดที่เราเคยล่วงเกินท่านในขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราอาจจะมีเผลอไง
อ่า
เผลอด่าเผลอบ่นเผลอรำคาญทั้งที่ใจอาจจะไม่คิดหรอกแต่เราก็ทำไว้ก่อนอย่างน้อยก็จะได้ไม่เป็นวิบากกรรมติดตัวเราและอีกอย่างถ้าลูกๆหลานๆมันอยู่มันก็เห็นว่าการปฏิบัติเรากับบิดามารดาเป็นไงไอ้ลูกหลานที่อยู่มันก็ต้องเห็นว่ามันต้องปฏิบัติกับเราอย่างไรเหมือนกัน
อ่า
เนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าทุกคนอยู่พร้อมกันเนี่ย ถึงแม้จะยังไม่วิกฤตหนักแต่คุณในทางการแพทย์อาจจะบอกว่าอ่ะอีกไม่กี่วันแล้วนะก็ให้รีบทำพิธีขอขมากรรมซะก่อน
อืม
นะขอขมากรรมกันซะก่อนแล้วกราบเท้ากับเท้าพ่อแม่ขอขมากรรมท่านซะก่อน ท่านก็จะได้ไม่ต้องมีติดวิบากแล้วก็เราก็ไม่ต้องติดวิบากแล้วก็ไม่ต้อง เขาเรียกว่าคาใจอ่ะบางทีแม่เสียไปแล้วไม่ได้ขอโทษเลยใครที่แบบรู้สึกผิดจะรีบขอโทษก็รีบขอโทษซะตั้งแต่ยังมีลมหายใจดีกว่าไปขอโทษตอนที่แบบหมดลมหายใจไปแล้ว
อ่าไปเคาะข้างโลงให้มาฟังธรรม
มันไม่เกิดประโยชน์ตอนเนี้ย
ลักษณะนี้
ถึงแม้ว่ากายท่านนอนอยู่แต่ลมหายใจไม่หมดแต่ดวงจิตเนี่ยรับรู้ได้ทุกขณะ เราคุยกันอยู่ในห้องเนี่ยเขารับรู้ได้หมดแหละเพียงแต่เขาตอบโต้เราไม่ได้ไม่สามารถตอบโต้ได้ไม่สามารถบอกเราได้ว่าเขารับรู้อยู่ทุกเรื่อง
อ่า
นะถ้าตราบใดที่ลมหายใจเขาไม่หมดนะเพราะฉะนั้นจิตมันจะอยู่ข้างกายตลอดมันยังไม่หลุดออกจากกายจะรู้ตลอดไม่ว่าใครจะทำรู้ตลอดเพียงแต่เขาไม่สามารถใช้จิตไปบังคับธาตุขันธ์ให้พูดออกมาเป็นคำได้เพราะในเวลานั้นเนี่ยธาตุขันธ์มันถึงเวลาที่มันจะแตกสลายแล้วเนี่ย จิตถึงแม้มีกำลังมันก็บังคับธาตุขันธ์ไม่ได้ นะที่เราคุยกันได้เนี่ยเพราะว่ากำลังของจิตเราเนี่ยไปบังคับธาตุขันธ์ในกายเราเนี่ยให้เปล่งคำพูดออกมาตามที่จิตสั่ง ที่เป็นเวทนา เพราะฉะนั้นก็เหมือนเรานอนหลับฝันน่ะเวลาเรานอนหลับฝันแล้วเราไปทำอะไรเหนื่อยๆเงี้ยเราตื่นมาทำไมร่างกายเราจู่ๆนอนเฉยๆแต่ทำไมมีความรู้สึกเฮ้ยทำไมเราเหนื่อยอย่างนี้
อ่าเนี่ย
ก็เพราะจิตมันมีเวทนาอยู่แล้วก็ใช้เวทนาตัวนี้ไปบังคับธาตุบังคับขันธ์ในร่างกายเนี่ยให้เป็นไปตามอาการที่จิตนึกคิดว่าตัวเองเหนื่อย ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้เหนื่อย แต่ความรู้สึกที่มันไปวิ่งมันรู้สึกเหนื่อย เพราะจิตมันติดกายติดรูปติดนามติดสังขารตัวเองก็เลยคิดว่าตัวเองมีแขนมีขาในสภาวะที่อยู่ ในความฝันเพราะว่าจิตที่อยู่ในความฝันกับจิตที่เป็นวิญญาณไม่ได้แตกต่างกัน คล้ายๆกันแต่พอมันติดเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มีใครไปเตือนสติหรือให้สติแล้วตัวเขาไม่ยอมรับเขาจะวางคายคำว่าตัวกูของกูไม่ได้เขาก็ติดว่าเขาต้องกินต้องดื่มต้องดมต้องฟังต้องประกอบเพราะฉะนั้น บุคคลที่ไม่เคยฝึกจิต พอลาตายไปแล้วเนี่ย เมื่อไปเป็นวิญญาณแล้วยังไม่ครบวาระก็ไปทำอาการแบบเดิมๆในโลกแห่งวิญญาณ
จริงใช่
เหมือนเดิม เหมือนเดิมใครทำยังไงทำอย่างนั้นแล้วยิ่งถ้าสร้างกรรมไม่ดีนี่นะก็ยิ่งแล้วเลยแต่ถ้ากรรมดีนะคนเหล่านี้มีโอกาสกลับมาเกิดอีกได้เหมือนกันแต่มันก็จะตกอยู่ในวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จักจบจากสิ้น
อันนี้ตามหลักดวงจีนก็มีคือ ชัดเลย ถ้า ลูกดูแลพ่อแม่
อ่า ใช่
ไอ้ลูกของเรา
หลานก็ดูแลเพราะว่าเป็นเพราะมันเห็นตัวอย่างตั้งแต่เด็ก
มันก็ดูแลเรา ถ้าเราไม่ดูแลพ่อแม่
มันก็ไม่ดูแล
มันก็ไม่ดูแลเรานี่เป็น
เพราะมันเห็นแล้วอ้าว
นี่วัฏจักร
ไม่ดูแลยายมันก็ไม่มีความรู้สึกต้องดูแลพ่อแม่เลยเพราะมันนึกว่าแม่มันยังไม่ดูแลยายเลย
อ่า
มันเป็นแล้วก็ว่าวัฏจักรจริงมันก็เป็นนั่นเหมือนกัน
เป็นวัฏจักร ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าอย่างน้อยก็ได้ไปให้ความรู้กับโยมซึ่งเป็นคนจีนเขาเองเขาก็ ไม่เข้าใจในสิ่งตรงนี้เขาแค่เข้าใจอย่างเดียวว่าถวายผ้าถวายผ้ามาถึงจะให้ถวายเลยผมว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็สมาทานรับศีลหน่อยใช่ไหมแล้วก็จะได้กล่าวคำถวายให้เป็นจีจาลักษณะ ถ้าไปถึงก็รับถวายเลยก็พอดีกัน มันก็ไม่ครบองค์ประกอบอย่างน้อยตรงเนี้ยโยมคุณอำพรเนี่ย แกนอนอยู่เนี่ยแกได้รับศีลไปละ5 ข้อ
ใช่
อย่างน้อยตอนนี้แกมีศีลละ5 ข้อแน่ๆละใช่ไหมรับถึงแม้ว่า
นี่
รับจากพระก็ตามเพราะว่าศีลมันต้องแบ่งอย่างนี้นะ ถ้าไม่รับจากพระก็ได้แต่ถ้าตั้งใจวิรัติศีลเองเนี่ยโอ้อานิสงส์มาก ก็ตั้งใจวิรัติศีลโดยการอธิษฐานต่อหน้าพระพุทธรูปก็ได้หรือตั้งใจขึ้นมาเองก็ได้ว่าข้าพเจ้าจะรักษาศีล5นะเป็นการวิรัติศีลแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน
ครับอันนี้ก็มันเป็นหน้าที่ของเรา มันเป็นความชอบธรรมนะครับไอ้วัตถุประสงค์ที่เราไปเยี่ยม คนป่วยคนชราเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของนักบวช ครับ เพราะว่าหนึ่ง ไม่ใช่เขาได้อย่างเดียว เราไปเยี่ยมเขา ลูกหลานเขาก็ดีใจ ที่มีพระไปโปรด
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราไปเยี่ยมเนี่ย มันก็เห็นภาพติดตา การแก่การเจ็บการตายตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอีตอนที่เรา
อืมอืม
ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
อืม
เมื่อจิตตั้งมั่นภาพพวกนี้มันจะขึ้นมา
อืม
นะครับ ได้เห็นการแก่การเจ็บการตายนี่ก็คือเราได้ คือได้ทั้งเขาได้ทั้งเรา
มันสามารถทำให้ ไปพิจารณากายตัวเราเองได้คือจิตเนี่ยพอมันมีกำลังจากสมถะสมาธิแล้วเนี่ยแล้วมันใช้ปัญญาเข้าไปพิจารณากายเนี่ยพอมันพิจารณาจนมันเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วเนี่ยมันจะวางกาย มันจะวางกายได้เลยว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราอย่างที่พระเจ้าบอกเลยว่าถ้ากายนี้เป็นแต่สักแต่ว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ
เนี่ย
เป็นองค์ประกอบแล้วก็มีจิตเข้ามาเป็นตัวอาศัยเท่านั้นเอง
ครับนี่แหละที่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ดูข้างใน ดูข้างในนี่ดูตรงนี้
คือเมื่อไหร่ที่เรารู้จักตัวเราเองอ่ะเราจะไม่ค่อยเป็นทุกข์กับคนอื่นหรอก
ครับ
แต่คนที่เป็นทุกข์กับเรื่องต่างๆรอบกายเพราะไม่รู้จักตัวเองแต่มักจะส่งจิตออกนอกไปรู้จักคนอื่นมากกว่ารู้จักตัวเอง
ใช่ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้น
แต่เมื่อไหร่ที่กลับมารู้จักตัวเองและเข้าใจก็จะมองคนอื่นด้วยสภาพตามความเข้าใจเหมือนกัน
ใช่เขาแก่เขาเจ็บเขาตาย
อืม
เราก็
เออ
เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนเขามันเป็นอย่างนี้คือเราไปเยี่ยมเขา
ใช่ ใช่
คือ ไม่ใช่เขาได้อย่างเดียวเราก็ได้ด้วย นะครับ
ลูกๆลูกๆหลานๆเขาก็เป็นสุขที่อย่างน้อยเขาทำให้กับโยมมารดาเขาในช่วงสุดท้ายเขาก็รู้สึกปิติอิ่มใจ
เออ ครับ
แล้วเขาเองก็ได้ขอขมากรรมเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนไม่มีโอกาสได้ทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะบางทีนึกไม่ถึงพอวิกฤตขึ้นมาไม่ทันได้คิดอะไรแล้วก็วิ่งวุ่นวายแล้วเดี๋ยวเรียกหมอมาช่วยเอามาปั๊มเอายามาฉีดแต่หาลืมหานึกไม่ว่าไอ้ขูดคุณขูดกระทำเนี่ย
ครับ
โอ้โหมันเจ็บทรมานขนาดไหน
นี่แหละก็คือการ
มันไม่ง่ายนะไม่ง่ายหรอกครับ
อโหสิกรรมนี่ก็สำคัญ
ไม่ง่ายการอโหสิกรรมนี่สำคัญมากสำคัญมาก
ครับ นะ ครับ
นะ
โอเควันนี้ก็ได้สาระดีๆนะครับจากผู้ที่รู้เข้าใจ
นะ
แล้วก็อยู่ในแวดวง เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลโดยตรงนะครับอย่างเงี้ยก็ได้เยอะแล้วก็เป็นพระปฏิบัติ เพราะฉะนั้นพระปฏิบัติเนี่ยมาพูดกับญาติโยมเนี่ย ญาติโยมจะเข้าใจได้ง่าย นะครับก็ถือว่าวันนี้ หนึ่งเคสที่ไปเยี่ยม โยม นอกสถานที่นะครับไปถึงโรงเรียนโรงพยาบาลวิชัยยุทธ ครับก็ขอ ให้ ถ้าใครมี จะ นิมนต์พระไปเยี่ยมไปอะไรพวกนี้ ถ้าเราว่างเรา ก็ไปได้นะเพราะว่าก็อย่างที่ว่าเนี่ยคือไม่ใช่โยมได้เราก็ได้
อ่า
ใช่ไหมเราไปเกิดไปเห็นการแก่การเจ็บการตาย
ไม่ เราไม่ได้หมายความว่าเราได้ของหรือได้อะไรจากโยมนะไม่ใช่นะไม่ใช่
ไม่ใช่ เราไม่รังเกียจเราไม่รังเกียจเราไปเยี่ยมเนี่ยก็เหมือนกับหมอต้องกราบต้องไหว้
เออ
ศพใช่ไหม
เราไม่ได้หวังเอกลาภจากโยม
นี่เราถือว่าเป็นครูบาอาจารย์เหมือนกันที่เราไปเยี่ยมเนี่ย
นี่เป็น เออ
ก็เท่าคนป่วยเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ต่อได้ทำให้เราเห็นแก่อาการแก่การเจ็บการตาย
และอันเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งของพระสงฆ์เหมือนกันที่จะเอื้อเฟื้อแก่ญาติโยมได้
ครับ
นะ
นี่อย่างนี้คือหน้าที่เราทำหน้าที่เหมือนกันต่างกันเท่านั้นเองก็ ถือว่าวันนี้ เป็นนิมิตหมายที่ดี เดี๋ยวจะมีเคสหนึ่งแล้วก็ต้องมีเคสสองเคสสามต่อไปอีกครับ
เอา
ติดตามชมได้ครับ
โอเค
ในเคสต่อไป
ครับ
ครับ
เอาสาธุครับ